อ่า จากต้นคลิปเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะเรียนเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับ มันก็คือ จำนวนนับที่สามารถไปหารจำนวนนับที่คุณครูนิวเนี่ยกำหนดได้ลงตัวนั่นเองนะคะ อย่างเช่น อ่า คุณครูนิวจะยกตัวอย่างเลย หาตัวประกอบของหก ตัวประกอบ ของ หกนั่นเองก็คือหนูจะต้องไปหาว่าจำนวนนับไหนนะคะ เนี่ยจำนวนนับไหนบ้างที่ไปหารหกได้ลงตัวบ้างนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยคือหนูคุณครูนิวจะบอกทริคเทคนิคก่อน อย่างแรกเลยหนูจงระลึกไว้เสมอว่า ตัวที่สามารถหาร ได้ลงตัวเลยนะ จะมีหนึ่ง หนึ่ง หารอะไรก็ลงตัวค่ะ กับตัวมันเอง ตัวมันเองคือเลขอะไร หก ใช่ไหมอะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง กับ หก หารมันลงตัวนะคะ หารตัวเนี้ยลงตัวแน่นอน ทีนี้หนูจะต้องไปหาระหว่างทางเนี่ย จำนวนนับระหว่างทางระหว่าง หนึ่ง ถึง หก เนี่ย มีอะไรบ้างที่เหลือ สอง สาม สี่ ห้า ดูซิว่าตัวไหนสามารถ หารหกได้ลงตัวบ้าง ใช่ไหม ถ้าตัวไหนหารหกได้ลงตัวแสดงว่าตัวพวกเนี่ย จำนวนนับพวกที่หารได้ลงตัวก็คือตัวประกอบของหกด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ เรามาดูเลยว่าทำยังไงกันดี อ่า นี่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเนี่ยลงตัวแน่นอน ดูซิ อ่ะ ตั้งเลย หก หารด้วยหนึ่งก็ลงตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ หก สองล่ะ หก สามล่ะ สี่ ห้า แล้วก็ หก เมื่อกี้คุณครูนิวบอกอยู่แล้วว่า ตัวไหนลงตัวบ้างนะ ตรงเนี้ยลงตัวละแน่นอนใช่ไหม ไม่ต้องไปหาค่าอะไรแล้ว สองตัวนี้ลงตัว หก ถูกหารด้วยหนึ่ง ลงตัวไหม ลงตัวแล้วได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งอะไรได้หก หนึ่ง หก ได้หก นั่นเอง อ่ะ แล้วหกหารด้วยหกล่ะคะ หกอะไรได้หกคะ หก หนึ่งเป็นหก อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไป หก หารด้วยสองล่ะคะ หกหารสอง เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าใครไม่แม่น อ่า แม่สุดคูณ คุณครูนิวแนะนำเนาะ ให้มานี่เลยลูก มา ข้างๆ ไปหากระดาษทดมาลูก ตั้งเลย หกหารด้วยสอง สองอะไรได้หกคะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามเป็นหก อ่า มีเศษไหมเนี่ย หกลบหกเหลือศูนย์ อ่า ไม่มีเศษ ตรงเนี้ยไม่มีเศษนั่นหมายความว่ามันลงตัวนะลูก ลงตัว นั่นหมายความว่าไง ลงตัวคืออะไร ก็เป็นตัวประกอบไงคะ อ่า ตอบเลย หกหารด้วยสองเท่ากับสาม อ่ะ ต่อไป ต่อไป อ่ะ หกหารด้วยสามแล้วลูก สามอะไรได้หกคะ สามหนึ่งสาม สามสองเป็นหก อ่ะ หกลบหกเหลือศูนย์ อ่ะ ไม่มีเศษ ตรงนี้แสดงว่าลงตัวนะ ไม่มีเศษ เศษเป็นศูนย์เนี่ยคือลงตัว เท่ากับสอง อ่ะ ต่อไป ต่อไป หกหารด้วยสี่ล่ะล่ะ นะลูก หกหารด้วยสี่ สี่อะไรได้หก สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่หนึ่งเป็นสี่ สี่สองแปด สี่สองเนี่ยเกินแล้ว เกินหกละ ได้สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งเป็นสี่ หกลบสี่เหลือสอง เศษไม่ใช่ศูนย์อะ เศษเป็นสอง แสดงว่าไม่ลงตัวนะคะ ไม่ลงตัวมีเศษนะลูก ไม่ลงเศษอะไรล่ะ ไม่ลงตัว อ่า นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยคำตอบหกหารสี่เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับหนึ่งเศษสอง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ลงตัว ไม่ลงตัวคือไม่ใช่ อันเนี้ยใช่ อันนี้ใช่ใช่ไหม คุณครูนิวลืมติ๊กถูกให้ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหกหารห้า ดูสิ หกหารห้า หกหารห้า ห้าอะไรได้หก ห้าหนึ่งห้า ห้าสองเป็นสิบ อ่ะ ห้าหนึ่งเป็นห้า ถ้าห้าสองมันก็จะเกินหกไปเนาะ หกลบห้าเหลือหนึ่ง นี่คือเศษนะคะ ไม่ลงตัวนะลูก หกหารห้าเท่ากับเท่าไหร่นะ หกหารห้าเท่ากับหนึ่งเศษหนึ่ง แต่ว่ามันมีเศษนี่ไงลูก เห็นไหม พวกที่มีเศษเนี่ยคือไม่ลงตัว นั่นหมายความว่าเวลาหนูตอบ ดังนั้น ตัว อ่า ดังนั้นมีเลขอะไรบ้างนะที่หารได้ลงตัว ดูสิ ทบทวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ ข้ามไปห้าใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วก็หก สุดท้ายละ ดังนั้นเลขอะไรบ้างนะ หนึ่ง สอง สาม และหก เป็นตัวประกอบของอะไรนะ ที่เรากำหนดไว้ตอนต้น ประกอบของหกนั่นเอง นี่ก็คือจบแล้ววิธีการหาง่ายๆเลยนะคะ อ่า ต่อไปนักเรียนลองไปฝึกฝนกันในแบบฝึกหัดที่คุณครูนิวได้ให้ไปในใบงานนั่นเองนะคะ ขอให้สนุกกับการฝึกฝนนะคะ นักเรียนข้อไหนติดข้อไหนไม่ได้ก็ค่อยๆทำนะคะ สู้ๆค่ะ